สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นำเสนอวิชา AN 1303 กายวิภาคศาสตร์เชิงระบบ เรื่องระบบประสาท จัดทำโดยนางสาว chutinun Pethrak รหัสนักศึกษา 660253 นำเสนออาจารย์ประจำกลุ่มวิชากายวิภาคศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์การแพทย์ คณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ บทนำนะคะ มีด้วยกัน 5 หัวข้อ 1. ระบบประสาท 2. เนื้อเยื่อประสาท 3. ประเภทของเซลล์ประสาท 4. เยื่อหุ้มเส้นประสาท 5. เยื่อหุ้มสมอง ระบบประสาทหรือ Nervous System ทำหน้าที่ควบคุมประสาททำงานของระบบต่างๆ ภายในร่างกาย ระบบประสาทแบ่งตามโครงสร้างออกเป็น 2 ประเภท คือ 1. ระบบประสาทส่วนกลาง Central Nervous System หรือ CNS 2. ระบบประสาทส่วนปลาย Peripheral Nervous System หรือ PNS 1. ระบบประสาทส่วนกลาง Central Nervous System หรือ CNS ประกอบไปด้วย สมอง Brain และไขสันหลัง Spinal Cord ซึ่งเป็นศูนย์กลางควบคุมและประสานการทำงานของร่างกาย 2. ระบบประสาทส่วนปลาย Peripheral Nervous System หรือ PNS ประกอบไปด้วยเส้นประสาทสมอง Cranial Nerve จำนวน 12 คู่ และเส้นประสาทไขสันหลังจำนวน 31 คู่ รวมทั้งปมประสาท รูปด้านซ้ายมือ คือรูปการแบ่งระบบประสาทตามโครงสร้าง เนื้อเยื่อประสาท Nervous Tissue 1. เซลล์ประสาททำหน้าที่ถ่ายสัญญาณประสาท ซึ่งมีทั้งสัญญาณที่นำเข้าและสัญญาณที่ส่งออกจากระบบประสาทส่วนกลาง 2. เซลล์ค้ำจุน ทำหน้าที่ค้ำจุนดูแลให้อาหารแก่เซลล์ประสาท เซลล์ประสาท Neuron 1. ตัวเซลล์ประสาท Cell Body มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 4-25 ไมโครเมตร ประกอบไปด้วยนิวเคลียส ไซโทพลาซึม มีโครงสร้างสำคัญได้แก่ ไมโทคอนเดรีย และนิสเซลบอดี้ เป็นจุดสีน้ำเงิน ถ้าดูด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนจะเห็นเป็น RER ซึ่งมีไรโบโซมเกาะอยู่เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีไรโบโซมอิสระกระจายอยู่รอบๆ ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนออกไปใช้ตามเอ็กซอน 2. ใยประสาท Nerve Fiber เดนไดรต์คือใยประสาทที่นำกระแสประสาทเข้าสู่ตัวเซลล์ เอ็กซอนคือใยประสาทที่นำกระแสประสาทออกจากตัวเซลล์ ไซแนปส์บริเวณที่ปลายของแอกซอนของประสาทเซลล์หนึ่งซึ่งใกล้ชิดกับปลายของเดนไดรต์ของใยประสาทอีกเซลล์หนึ่ง เป็นทางผ่านของกระแสประสาทจากเซลล์ประสาทหนึ่งไปสู่อีกเซลล์ประสาทหนึ่ง เนื้อเยื่อประสาท แบ่งได้ 3 ประเภท 1. Axodendrite synapse เกิดขึ้นบริเวณแอกซอนเทอร์มินัลของเซลล์ประสาทหนึ่งกับเดนไดรต์ของอีกเซลล์ประสาทหนึ่ง เป็นประเภทที่พบได้บ่อยที่สุด 2. Axosomatic synapse เกิดขึ้นบริเวณแอกซอนเทอร์มินัลของเซลล์ประสาทหนึ่งกับเซลล์บอดี้หรือโซมาของเซลล์ประสาทหนึ่ง 3. Axoaxonic synapse เกิดขึ้นบริเวณแอกซอนเทอร์มินัลของเซลล์ประสาทหนึ่งกับแอกซอนเทอร์มินัลของอีกเซลล์ประสาทหนึ่ง รูปภาพด้านล่างเป็นรูปภาพของการไซแนปส์เซลล์ประสาทค่ะ ประเภทของเซลล์ประสาทมี 4 ประเภท 1. เซลล์ประสาทขั้วเดียว Unipolar neuron เซลล์ประสาทประเภทนี้ ส่วนของเอ็กซอนและเดนไดรต์ที่ใกล้ๆจะรวมเป็นเส้นเดียวกัน เดนไดรต์จะยาวกว่าเอ็กซอน 2. เซลล์ประสาทสองขั้ว Bipolar neuron เซลล์ประสาทมีแขนงแยกออกมาเป็นสองแขนง แขนหนึ่งเป็นแอกซอนและอีกแขนหนึ่งเป็นเดนไดรต์ 3. เซลล์ประสาทหลายขั้ว Multipolar neuron พบได้ที่สมองและไขสันหลัง มีแอกซอนยาว เดนไดรต์สั้น ทำหน้าที่นำคำสั่งไปยังอวัยวะตอบสนอง 4. เซลล์ประสาทขั้วเดียวเทียม Pseudounipolar neuron ค่ะ